ข้อต่อไปนะครับ จากข้อที่แล้วเนี่ย หากขาหลอดตัว U มันไม่เท่ากัน โดยข้างที่ใส่ของเหลวเข้าไปเนี่ยครับ มีของเหลว มีขาหลอดใหญ่เป็นสองเท่า ของอีกข้างหนึ่ง จงหาความหนาแน่นของของเหลวที่เทลงมาอ่ะจากข้อเนี้ยครับ เหมือนเดิมทุกประการเลยครับ แต่ว่าจากข้อเนี้ยขาหลอดมันใหญ่เท่ากันใช่ป่ะ พี่ถามว่าถ้าพี่เปลี่ยนให้ขาหลอด ข้างที่ใส่ของเหลวเพิ่มเข้ามาเนี่ยครับ มันใหญ่เป็นสองเท่าของอีกข้างหนึ่งอ่ะคำคำถามคือความหนาแน่นของของเหลวที่เทลงมาเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมครับ step ขั้นตอนแรกก็คือ มันมีการเปลี่ยนระดับขึ้นจากเดิมคือประหลอดเนี่ยจากข้อเดิมเนี่ยขยับขึ้นสูงกว่าเดิม ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร step แรกเนี่ยครับ เมื่อเราใส่ประหลอดลงมาประหลอดก็จะอยู่ในหลอดหลอดรูปตัว U เนี่ย ในระดับที่เท่ากันใช่ป่ะระดับประหลอดเท่ากัน ภายหลังเนี่ย step ที่สองเราใส่ของเหลวเนี่ยครับอ่ะนี่พี่วาดผิดเพราะว่าขาหลอดมันต้องใหญ่ไม่เท่ากันนะอ่ะขาหลอดต้องใหญ่ไม่เท่ากันอ่ะด้านนี้ สอง เอ ด้านนี้ A A ย่อมาจาก area area ด้านนี้เท่ากับ A area ด้านนี้ใหญ่เป็นสองเท่าก็เลยเป็น สอง เอ พอใส่ประหลอดเข้าไประดับของประหลอดก็อยู่แบบนี้ โอเคป่ะ แต่ภายหลังเนี่ยครับ เราเติมของเหลวอีกชนิดลงไป ซึ่งเป็นของเหลวอะไรก็ไม่รู้แหละ ระดับประหลอดเนี่ยจากระดับเดิมคือระดับตัวนี้ครับ เราเรียกว่าระดับ ระดับเดิมใช่ไหมไอ้ระดับเดิมเนี่ย ของเหลวประหลอดเนี่ยครับ ขึ้นไปสิบเซนติเมตรใช่ป่ะ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ต้องลงมาใช่ มันก็ต้องลงมาใช่ไหมครับ ระดับประหลอดของอีกอีกข้างหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องลงมาเนื่องจากอ่ะเหมือนเดิมเลยประหลอดเป็นของเหลว และของเหลวเนี่ย ปริมาตรคงที่ใช่ป่ะอ่ะดังนั้นปริมาตรที่ลดลงข้างหนึ่งก็จะไปเพิ่มขึ้นให้อีกด้านหนึ่งในสัดส่วนที่คงที่กัน ไอตัวเนี้ยเพิ่มสิบเซนติเมตรตามโจทย์เก่า โจทย์เก่าของเราบอกว่าลำประหลอดเนี่ยครับสูงขึ้นกว่าระดับเดิมสิบเซนติเมตรใช่ไหมแสดงว่าด้านขวาเนี่ยครับเพิ่มสิบเซนติเมตรเมื่อใส่ของเหลวอะไรเอ่ยไม่ทราบค่าลงมา ดังนั้น จากที่ บอกไปบอกว่าปริมาตรที่เพิ่มขึ้น ในหลอดข้างหนึ่งอ่ะปริมาตรที่เพิ่มขึ้นก็ต้องเท่ากับปริมาตรที่ลดลงไปในขาหลอดอีกข้างหนึ่งใช่ไหมครับ ขาปริมาตรที่เพิ่มขึ้นอ่ะในขาหลอดข้างหนึ่งอ่ะก็คือ พื้นที่หน้าตัดคูณกับ ความสูงที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่า v อ่ะเท่ากับ a คือพื้นที่หน้าตัดคูณกับ x คือ ความสูงใช่ป่ะอ่ะดังนั้นปริมาตรที่เพิ่มขึ้นคือ a คูณกับ ปริมาตรที่เพิ่มขึ้นคือสิบเซนติเมตร ดังนั้นระดับที่ลดลงมาครับ v ลดเนี่ยก็คือ สอง เอ คูณกับ x ที่ลดลงมาใช่ป่ะ จะได้ว่า x ที่ลดลงมาเนี่ย ก็คือห้าเซนติเมตรซึ่งมันก็ มันก็ตามเซนส์นะครับ พื้นที่หน้าตัด ใหญ่เป็นสองเท่าเนี่ย ปริมาตรที่ลดลงมาจึงเป็นครึ่งหนึ่งของของอีกด้าน ความสูงที่ลดลงมาคือก็จึงเป็นความสูงครึ่งหนึ่งของความสูงที่ขึ้นไป อ่ะ ถ้าเป็นสี่เท่าล่ะ ถ้าสมมุติสมมุติเป็นสี่เท่า เป็นสี่เท่า ขาขา ขาข้างเล็กเนี่ย อ่ะของเหลว เพิ่ม สิบเซนติเมตรอ่ะน้องลองคิดดูดิว่าถ้าเป็นสี่เท่าเนี่ยถ้าขาหลอดข้างใหญ่เนี่ยครับใหญ่เป็นสี่เท่าของขาหลอดข้างเล็กเนี่ย ขาข้างใหญ่เนี่ยครับ มันก็ต้องลดลงใช่ไหมครับเพราะด้านนี้เพิ่มด้านนี้ก็ต้องลดลดลงกี่เซนติเมตรครับ ก็ต้องเป็นสิบส่วนสี่เซนติเมตรใช่ป่ะเท่ากับ สองจุดห้า เซนติเมตร แค่นี้เองใช่ป่ะ อ่ะ ดังนั้นระดับประหลอดตัวเนี้ย จึงเป็น อ่ะห้าเซนติเมตร ใช่ป่ะแล้วพอเป็นรูปแบบเนี้ยครับมันก็เหมือนเดิมครับมันสมดุลแล้วใช่ป่ะ พอมันสมดุลปุ๊บก็เทียบเลยครับ ระดับเดียวกัน อ่า ของเหลวชนิดเดียวกัน แล้วก็ ความดันเท่ากัน ใช่ป่ะ อ่า แล้วก็มาเทียบเลยครับเราใช้เราใช้ระดับไหนเทียบดีจากรูปเนี้ยจากรูปเนี้ยเราใช้ระดับไหนเทียบเราต้องใช้ระดับที่เทียบได้ง่ายที่สุดใช่ป่ะครับคือระดับนี้ ใช่ป่ะอ่ะก็เทียบเลยครับ ความดันด้านซ้าย เท่ากับความดันด้านขวา ความดันด้านซ้ายมีอะไรบ้างครับมีของเหลวกับบรรยากาศ P บรรยากาศคือ P เอ ที เอ็ม บวกด้วย P ของเหลวอ่ะจากข้อเมื่อกี้พี่ให้เป็นของเหลวชนิดที่หนึ่งอ่ะไอข้อนี้พี่ให้เป็นของเหลวชนิดที่สองแล้วกัน อ่ะก็เป็นโร สอง G แล้วก็ H สอง เท่ากับความดันบรรยากาศ บวกด้วย โรประหลอดพี่ให้เป็นปอปลาเหมือนเดิม G แล้วก็ H ประหลอด อ่ะ จาก จากหลอดรูปตัว U เนี่ยครับจะได้ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็มีความดันบรรยากาศใช่ป่ะดังนั้นความดันบรรยากาศก็ ก็ตัดกันไปในสมการนี้ อ่ะ ก็เหลือโลสอง G แล้วก็ H สองเท่ากับ โลประหลอด G แล้วก็ H ประหลอด G ก็ตัด G อ่ะโลประหลอดก็จะเป็น สิบสามจุดหก คูณ สิบกำลังสาม H ประหลอดเนี่ยครับมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่สิบบวกกับห้าใช่ไหม เพราะว่า ด้านที่ขึ้นมาเนี่ยสิบด้านที่ลงไปห้าดังนั้นประหลอดทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็มีระดับที่แตกต่างกันทั้งหมดเท่ากับ สิบบวกห้าเซนติเมตร อ่ะมาดูด้านนี้โลสองเราต้องการหา ส่วน เอช สองเนี่ยจากโจทย์ข้อที่แล้วเนี่ยครับ เขาบอกว่า เอช สองเนี่ยคือ อ่ะสิบเซนติเมตรใช่ไหม อ่ะอ่ะ อ่า ขอโทษนิดนึงคือพี่ ข้อนี้ พี่วาดรูปผิดนิดนึงอ่ะคือไอตัวเนี้ยจากสิบเซนติเมตรใช่ป่ะ อ่ะถ้าอ่านโจทย์ดีๆเขาจะบอกว่าประหลอดขยับขึ้นสูงกว่าเดิม ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรดังนั้นไอตัวเนี้ยมันก็ไม่ใช่มันต้องเป็น ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรแทน ส่วนไอไอไอตัวเนี้ยเนื่องจากว่าขาหลอดด้านเนี้ยใหญ่กว่าสองเท่าด้านนี้เพิ่ม ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรด้านนี้ก็ต้องลด ศูนย์จุดแปด หารสองใช่ป่ะ ศูนย์จุดแปด หารสองก็คือ ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตร อ่ะไอตัวนี้จึงเป็น ศูนย์จุดแปด บวกด้วย ศูนย์จุดสี่ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับเราก็มาตัดเลข สิบสามจุดหก หารด้วยสิบเซนติเมตรตัดเซนติเมตร สิบสามจุดหก เอาสิบมาหารได้ หนึ่งจุดสามหก คูณกับ สิบกำลังสามแล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดแปด บวก หนึ่งจุดสี่ ศูนย์จุดสี่ ได้ หนึ่งจุดสอง ดังนั้นโลสองก็เท่ากับ อ่ะ หนึ่งจุดสามหก คูณด้วย หนึ่งจุดสอง ก็ได้ หนึ่งจุดหก สามสอง คูณสิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรอ่ะนี่คือคำตอบ ดังนั้นจะได้ว่าของเหลวชนิดที่สองเนี่ย ความหนาแน่นก็เป็นอ่ะคำตอบนี้เลยอ่ะการทำโจทย์ข้อนี้ครับเราก็ต้องมาอ่าน เราก็ต้องมาอ่านโจทย์ก่อน โจทย์ข้อนี้แตกต่างจากข้อที่ผ่านมาคือขาหลอดใหญ่เป็นสองเท่าของอีกข้างไอตัวเนี้ยที่พี่บอกจากหลักการทำโจทย์ไปให้ต้องยิ่งระวังมากขึ้นใช่ไหม ยิ่งระวังเลย อ่ะ ยิ่งระวังปุ๊บ ก็ ก็ step เดิมครับ ลองวาดรูปดูก่อน พอเราก็ต่อไปเนี่ย step แรกลองวาดรูป step ที่สองจะเห็นได้ว่าการที่ของเหลวเนี่ยเพิ่มขึ้นมาในด้านหนึ่งใช่ป่ะมันมันก็ต้องเทียบกับระดับเดิม มันเพิ่มขึ้นมาเมื่อเทียบกับระดับเดิมเนี่ยคือ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร ดังนั้นอีกข้างหนึ่งก็ต้องลดลงเมื่อเทียบกับกับระดับเดิม ศูนย์จุดแปด หารสอง เซนติเมตร เนื่องจากข้างเนี่ยขาหลอดใหญ่เป็นสองเท่าของอีกข้างใช่ป่ะ มันก็ต้องลดลง ศูนย์จุดแปด หารสอง ก็คือ อ่ะ ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตร ดังนั้น H ทั้งหมดที่เราใช้ของประหลอดเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดแปด บวก ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร เป็น H อ่ะ แล้วก็มาเทียบได้เลยครับว่าความดันด้านซ้ายเท่ากับความดันด้านขวา ก็ แทนค่าให้หมดว่าด้านซ้ายมีความดันอะไรกดลงมาที่ขาหลอดด้านซ้ายบ้าง ขาหลอดด้านขวาเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็เขียนลงมาให้หมด อ่า แล้วก็จะได้แล้วว่าโลสองเนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุด หกสามสอง คูณ สิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อ ต่อลูกบาศก์เมตร อ่ะ นี่คือคำตอบ อ่ะ พี่เลือกมาสองข้อเมื่อกี้ครับ ก็เพื่อมา เปรียบเทียบให้น้องดูว่าแต่ละข้อเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วก็ให้ระวังคำว่า ระวังคำว่า อ่ะ สรุปก็คือให้ระวังคำว่า ระดับ เปลี่ยน จากเดิม เพราะว่าการเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยมันต้องเปลี่ยน ทั้งสองฝั่ง จึง H เนี่ยจึงต้องเป็น เออ ระดับที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ระดับที่ลดลงมารวมกันใช่ป่ะ อ่า ข้อนี้ จบแล้วครับ